วิธีการถอนเงิน เข้าไปที่เมนู Funding เลือกที่หัวข้อ Withdrawal ของพอร์ตที่ต้องการถอนเงิน เลือกวิธีการถอนเงินด้วย C Withdrawal จากนั้นระบบจะขึ้นให้กรอกข้อมูลต่างๆ ดังนี้ ช่องที่ หนึ่ง ระบุจำนวนเงินที่ต้องการถอน ช่องที่ สอง เลือกสกุลเงินบาทไทย ช่องที่ สาม เลือกคำว่า New สำหรับการถอนครั้งแรก ช่องที่ สี่ เลือกธนาคาร ช่องที่ ห้า กรอกชื่อสาขา ช่องที่ หก กรอกที่อยู่สาขา เช่น ชื่ออาคาร ชื่อเขต ชื่อจังหวัด ตัวอย่าง เซ็นทรัลลาดพร้าว เขตลาดพร้าว กรุงเทพ ช่องที่ เจ็ด กรอกเลขที่บัญชีธนาคาร ช่องที่ แปด กรอก Swift Code โดยสอบถามได้จากทางแอดมิน ช่องที่ เก้า กรอกชื่อเจ้าของบัญชี ช่องที่ สิบ กรอกที่อยู่ของเจ้าของบัญชี และทำเครื่องหมายถูกเพื่อบันทึกบัญชีสำหรับการถอนเงิน และระบุชื่อการบันทึกบัญชีสำหรับการถอนเงิน จากนั้นกดส่งคำสั่งการถอนเงิน จากนั้นระบบจะแสดงข้อความยืนยันการถอนเงิน กดยืนยันถือเป็นการดำเนินการถอนเงินเรียบร้อย